เจ็ดสุดยอดอาหาร กินบ่อยๆ ลดไขมันในเลือดโดยไม่ใช้ยา มันคืออะไร อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง ใครที่ กลัวเส้นเลือดในสมองตีบ ใครที่กลัวกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด คลิปนี้นะครับอย่าเลื่อนผ่านต้องฟังนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครอยากจะลดน้ำหนักนะครับ เชิญท่านเอานิ้วแตะนะครับที่หน้าจอโทรศัพท์นะครับ จากนั้นก็นะครับข้ามมาที่หน้านี้ครับ ในหน้านี้นะครับให้สังเกตนะครับ แถวยาวๆนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เอานิ้วแตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามารถข้ามมาเป็นเพื่อนกับอาจารย์ได้ หัวร้านก็ปรึกษาได้นะครับ สำหรับคนที่นะครับ ระวังสุขภาพ เกี่ยวกับเรื่องโรคหลอดเลือดนะครับ ต้องฟังคลิปนี้นะครับ วันนี้อาจารย์เอาเจ็ดอาหารนะครับ ที่กินแล้วนะครับ สามารถที่จะ ป้องกันนะครับโรคหลอดเลือด โดยเฉพาะหลอดเลือดนะครับที่ไปเลี้ยงสมองแล้วก็หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจนะครับ ทำให้มันแข็งแรงนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งถั่วและธัญพืชทั้งหลายนะครับ สองนะครับ เป็นพวก ข้าวนะครับที่ไม่ขัดสีหรือขนมปังที่ไม่ขัดสีสองอย่างนี้นะครับจะเป็นตัวช่วยดูดซับนะครับไขมันนะครับเอาออกมาทิ้งนะครับกลายเป็นอุจจาระ นะครับภายนอกร่างกายเรานะครับ สามผลไม้รสไม่หวานนะครับสี่ผักสีเขียวนะครับใบเข้มๆนะครับสองอย่างนี้นะครับก็ช่วยนะครับ จัดการเกี่ยวกับไขมันนะครับทำให้ไขมันนะครับ ออกสู่ร่างกายของเรานะครับได้ง่ายขึ้นนะครับ ห้า หอมและกระเทียมนะครับช่วยให้ระบบเผาผลาญนะครับไขมันนะครับต่างๆนะครับออกไปเป็นพลังงานนะครับ หกนะครับปลาทะเลลึกนะครับมันจะมีนะครับไขมันปลาโอเมก้าสามนะครับตัวนี้นะครับก็ช่วยละลายพวกไขมันที่ไม่ดีออกจากหลอดเลือดเราไปได้เลยครับ เจ็ดนะครับคือมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศนี้นะครับมีไลโคปีนนะครับตัวไลโคปีนนี้นะครับเป็นสารอาหารนะครับที่ สามารถที่จะนะครับสลายพวกนะครับ สารของอนุมูลไขมันนะครับ ให้ออกมานะครับร่างกายของเรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนที่กินมะเขือเทศบ่อยๆนะครับก็จะนะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายด้วยนะครับถ้าท่านเห็นคลิปนี้ดีนะครับช่วยอาจารย์แชร์ออกไปและกดหัวใจให้เยอะๆนะครับและนะครับต้องการมาคลิปอะไรนะครับ คอมเมนต์มานะครับ วันนี้นะครับก็สวัสดีครับ